<laughs> สำบายดี สวัสดีพี่น้องมื้อนี้บาวโบโซล่าเสียงแคนลาวอยู่ในพื้นที่ของจังหวัดเพชรบูรณ์เนาะพี่น้องเนาะอยู่ที่ตำบลนายมนั่นเอง มานี่พี่น้องมานี่ บาวโบสิพาพี่น้องมาเบิงอยู่ที่นี่พี่น้องเอ้ยนี่คือทางไปสวนของจังหวัดเพชรบูรณ์เนาะพี่น้องเนาะอยู่ที่อ่าหนองจำปังเนาะพี่น้องเนาะปฏิโทปฏิโทนี่คือทางไปสวนของจังหวัดเพชรบูรณ์เดี๋ยวบาวโบจะพาท่านผู้ชมเนี่ยฮะขับรถออกจากถนนเส้นนี้ไปถนนเส้นนี้ไปเนาะพี่น้องเนาะว่าจะไปทะลุใส เดี๋ยวติดตามบาวโบไปเลยกันแล้วกันฟังนู่นก็มีฟังนี่ก็ได้ตามบาวโบไปเลยพี่น้องไป เริ่มเดินทางเลยกันแล้วกันพี่น้องเอ๋ยก่อนหน้าที่บาวโบจะเข้ามาบาวโบก็ได้ถ่ายคลิปตอนเข้าเด้อพี่น้องเอ๋ยแต่ว่าตอนนี้บาวโบจะถ่ายคลิปวิดีโอนะฮะ พาทุกท่านออกไปรับชมบรรยากาศด้านนอกว่าถนนเส้นนี้จะไปทะลุใสไปหอดใสเนาะพี่น้องเนาะอ้าว มีรถอีแตกๆมาแล้วพี่น้องเอ๋ยรถแตกๆมาแล้ว ทางไปหน้าอีดีเด้เนี่ย <laughs> สวัสดีทักทายทุกท่านอีกเทื่อหนึ่งบาวโบโซลาเสียงแคนล่าน้องพี่น้องเนาะเป็นการเดินทางแบบมินิแบบมินิไปไซกันแล้วแต่อยากจะเก็บภาพวิดีโอฝากตอน พี่น้องไว้ให้พี่น้องได้รับชมน้ำบาวโบเป็น ภาพวิดีโอถนนหนทางที่อาจจะบอกเลยเลยว่าย้อนไปหลายสิบปีของประเทศไทยเนาะพี่น้องเนาะให้ได้เบิ้งให้ได้เห็นกันว่ายังมีหลงเหลืออยู่เด้อพี่น้องเอ๋ยแต่มีหน่อยเด้ เอารับชมเพื่อความบันเทิงกันแล้วกันท่านผู้ชมเอ๋ยนี่ฮะบ่แม่นว่าเปรียบเทียบว่าโอ้คือไทยยังซี่บ้านเจ้าของดีแถบบ่ว่าซั่นบ่แม่นแบบนั้นพี่น้องบ่แม่นแบบนั้นบาวโบเองก็ถือว่าอยากเก็บภาพบรรยากาศตอนที่ตัวเองเดินทางเนาะพี่น้องเนาะ ว่าตัวเองได้ไปไสมาไสแน่ ถนนบ้านเมืองไทยยังมีแบบนี้บ่ถนนทางไปไฮ่ทางไปนายังหลงเหลือบ่ ทางที่เป็นทางหินแห่เด้ทุกท่านเอ๋ยด้านซ้ายก็มี ด้านขวาก็ดีนี่คือเส้นทาง ไปไฮ่ไปสวนอยู่เขตอำเภอเมืองเด้พี่น้อง อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์นั่นเองเมื่อเช้านี้บาวโบเดินทางมาก็ถือว่าได้เห็นได้พบพ้อได้สัมผัสกับบรรยากาศตอนนี้ก็ถือว่าเป็นเวลา สิบสามนาฬิกาแล้วพี่น้องเอ๋ยนะเกือบจะบ่ายสองโมง เดี๋ยวไปไกลๆเดี๋ยวไปไกลๆเป็นถนนหนทาง เดี๋ยวบาวโบจะรีวิวโอ้โหโอ้โห ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆจนหอดทะลุ อ่า ถนนที่เป็นคอนกรีตถนนที่เป็นหมู่บ้านเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้อาจจะบ่แม่นถนนที่เชื่อมต่อระหว่าง หมู่บ้านบ่พี่น้องก็บ่แน่ใจเด้อ แต่ว่าจะรีวิวไปเรื่อยๆพี่น้องเอ๋ยนะ ตำบลนายมอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์นั่นเอง สองข้างทางก็จะมีบ้านคนเด้พี่น้องเอ๋ยนะฮะบ้านคนเป็น อ่าช่วงๆเนาะพี่น้องเนาะอาจจะบ่ทีนัก เป็นต้นมะขามโอ้เมืองมะขามหวานตัวนี้จังหวัดเพชรบูรณ์เนี่ย อ๋อนี่แหละเนาะพี่น้องเอ๋ยนี่แหละเนาะมันยังมีให้เห็นเนาะ คิดเห็นภาพบรรยากาศที่ บ่าวเองตอนอยู่บ้านยังน้อยๆยังน้อยๆพี่น้องเอ๋ยนี่แหละคือเส้นทางที่ส้มใส่เด้อแต่ว่าบ่าวเองจะพาท่านผู้ชมไปจนฮอดถนนใหญ่จนไปทะลุถนนที่เป็นถนนหมายเลขยี่สิบเอ็ดเด้อพี่น้องเอ๋ยนะฮะเอ๊ะแต่ว่าถนนหมายเลขยี่สิบเอ็ดเนี่ยเข้ามาไกลเติบได้ตอนที่บ่าวโบเข้ามาถนนสระบุรีลมสักหมายเลขยี่สิบเอ็ดเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งแล้วคือยังทางไปป่าเบิ่งแล้วคือยังทางไปโคกเด้ <laughs> กะสิแม่นอีหลีเพิ่นคือเพิ่นว่านั่นล่ะพี่น้อง นะฮะรับชมเพื่อความบันเทิงเด้อบ่าวโบเองบ่มีเจตนาอื่นใดเพียงแต่อยากเก็บภาพบรรยากาศไว้ให้พี่น้องได้เห็นนำว่าถนนแบบนี้ทางผู้ทางผู้ชมท่านใดเคยสัมผัสเคยเห็นเคยคิดฮอดด้านขวาก็มีเด้พี่น้อง ด้านซ้ายก็มีตรงไปอีกที่เป็นบ้านคนเป้า ย ด้านหลังบาวโบไงง่องไงง่องเลยพี่น้องเอ๋ยนะฮะเป็นฝุ่นเป็นฝุ่นเด้ โอ้ไงง่องไงง่องพี่น้อง ค่อยๆขี่ค่อยๆไปเพราะว่าอันนี้ก็เป็นชุมชนอยู่เด้ เดี๋ยวมันสิว่าโอ้คือแลนคักแท้ว่าซั่น บาวโบเองก็ยังบ่เห็นลาดยางเด้พี่น้องเอ๋ยนะด้านขวาก็มีเดี๋ยวด้านซ้ายบาวโบจะให้เบิ่งว่าป้ายนี่เป็นป้ายอีหยังพี่น้องเอ๋ยหมู่บ้านอีหยังเนาะ องค์การบริหารส่วนตำบลนายมพี่น้องเอ๋ย
บ้านโคกบัวศรี
ตามป้ายบอกทางบ้านโคกบัวศรีหมู่สิบสี่เนาะพี่น้องเนาะ ตำบลนายมอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ ก็ถือว่าเสาไฟฟ้าก็มีเรียบพี่น้องเอ๋ยนะไฟฟ้ามากกว่าแต่ว่าถนนยังบ่ทันมา เพราะว่ามี FC หลายท่านก็ว่าให้บาวโบสอกหาถนนหนทางให้เบิ่งแน่นะอยากเห็นทาง ที่อ่าย้อนอดีตไปหลายสิบปีของ อ่าที่เคยเห็นมาสั่นเนาะ บาวโบเองก็ถือว่าได้ถ่ายคลิปในส่วนที่ตัวเองเดินทางเนาะพี่น้องเนาะให้เบิ่ง มอเตอร์ไซค์แล่นมาแล้วพี่น้องไป เอา บาวโบเองก็ถือว่าจะแล่นไปแล่นไปจนไปทะลุถนนเส้นใหญ่พุ่นนะพี่น้องเอ๋ยว่า จะแม่นความคือที่ บ่าวโบบอกบ่าวโบเว้าบ่าวโบกล่าวบ่เนาะบ่าวบ่เนาะว่าซั่นเนาะ ยังเป็นถนนที่เป็นแบบดินแดงเลยเลยพี่น้องเอ๋ยเด้อฮะบ่มีท่านมีร่องรอยในการก่อสร้างถนนมาก่อน นี่ก็จะมีหมู่บ้านคนแล้วด้านขวาก็มีด้านซ้ายก็มี ตอนนี้บาวโบเองก็ถือว่าจะออกมาทะลุทางหลวงชนบทของประเทศไทย มีคอนกรีตแล้วพี่น้องมีคอนกรีตแล้ว อ้าว บาวโบจะเลี้ยวซ้ายออกไปเด้อพี่น้องเอ๋ยนะฮะเลี้ยวซ้ายออกไปถนนหมายเลขยี่สิบเอ็ด เอา นี่คือถนนทางหลวงพี่น้องเอ้ยทางหลวงที่จะไปเชื่อมต่อกับถนนสระบุรีลมสักหมายเลขยี่สิบเอ็ดเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวจะแล่นไปเรื่อยๆแล่นไปเรื่อยๆให้พี่น้องเบิ่งว่ามันแมนความที่บาวว่าอยู่บ่เนาะมันแมนความบาวว่าอยู่บ่เนาะว่าซั่น โอ้พี่น้องเอ๋ยเนี่ยส่วนท่องเที่ยวก็มีหลายจังหวัดเพชรบูรณ์บาวเองก็ถือว่าเคยมีโอกาสมาแล้วเนาะพี่น้องเนาะมักหลายอยากไปหลายอยากไปสัมผัสอีหลีนั่นก็คือ เขาพี่น้องเอ๋ยเขาค้อ นะฮะเขาค้อภูทับเบิกเป็นต้นสถานที่ท่องเที่ยวธรรมชาติที่สวยงาม นี่คือเส้นทางที่จะไปเชื่อมต่อกับถนนหมายเลข สองหนึ่ง บ่เสือก็ลองตามบาวโบไปเด้อพี่น้องบาวมันแมนหรือบ่แมน บาวโบเองก็ถือว่าได้มีโอกาสเดินทางเก็บภาพบรรยากาศไว้ว่าครั้งในชีวิตเคยมาแล้วเคยมาเห็นเคยมาสัมผัส ท่านผู้ชมท่านใดที่อยู่ทาง จังหวัดเพชรบูรณ์สวัสดีทักทายเด้อพี่น้องเอ๋ยนะฮะ คนไทยน้ำใจดีนะฮะรับฟังนะฮะส่วนที่มีความคิดเห็นต่าง ปรับปรุงแก้ไขให้ดีกว่าเดิมเนาะพี่น้องเนาะบาวเองก็ถือว่า ได้มาเยือนถึงถิ่น จังหวัดเพชรบูรณ์ เอาเดินทางไปน้ำบาวโบก่อนเดินทางไปน้ำบาวโบก่อน อีกบอกไกลนักพี่น้องอีกบอกไกลนักโอ้ย บ่แม่นห้ากิโลบ่ว่าเจ็ดกิโลเมตรบ่ได้พี่น้องเอ๋ยจนฮอดถนน อ่าหนทางที่เป็นทางหลักๆเลย บ้านสามแยกวังชมพูอีกเจ็ดกิโลเมตรพุ่นนะพี่น้อง ปาด อยากให้ทุกท่านได้เห็นน้ำอยากให้ทุกท่านได้สัมผัสกับบรรยากาศเมื่อกี้นี้บาวโบเองก็ถือว่า ได้ไปถ่ายรีวิวรีวิวให้พี่น้องเบิ่งแล้วตอนนี้เราอยู่ที่ทางหลวงชนบทอีหยังเนาะบาวโบเองก็บ่แน่ใจเด้อเบิ่งอีกทีหนึงก่อนว่าเป็นทางหลวงชนบทอีหยังเนาะวัดเสาธงทอง ด้านขวามือ แต่ว่าเป้าหมายปลายทางของบาวโบเองก็จะมุ่งหน้าไปที่ถนนหมายเลขยี่สิบเอ็ดเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่ ยี่สิบห้าพี่น้องเอ๋ยยี่สิบห้าเดือนตุลาคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนั่นเอง อาจจะบ่เก่งในการเดินทาง อาจจะบ่เก่งในข้อมูลแต่ว่าบาวโบเองก็ถือว่า อาจจะเป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่เนาะพี่น้องเนาะได้ไปพื้นที่ที่ตัวเองบ่เคยไปได้ไปพื้นที่ที่ตัวเองบ่เคยเห็นเก็บเอาภาพบรรยากาศได้หลายเขตได้หลายพื้นที่ของจังหวัดประเทศไทย นะเอามาเบิ่งเอามาชมว่ามันมีความคล้ายหรือว่ามีความบ่คือกันจังใด ต่างจังหวัดหรือว่าต่างภาคต่างภูมิภาคของเมืองไทยก็ถือว่ามีวัฒนธรรมที่อาจจะดูแตกต่างกันไปนิดๆหน่อยๆมีอาหารการกินที่เป็นเอกลักษณ์ของแต่ละจังหวัดของแต่ละภาคที่มีรสชาติแซ่บอร่อยบ่คือกันเนาะพี่น้องเนาะแซ่บจังนึงอร่อยจังนึงว่าซั่น เดินทางยาวไปเดินทางยาวไปบาวเองก็ถือว่าจะ อ่านำเอาภาพบรรยากาศและเป้าหมาย ให้พี่น้องเบิ่งอีกเทื่อนึงว่าแม่นบ่บาวโบเจ้าตัวข่อยบ่ว่าสั่นนะฮะ เมื่อกี้นี่ได้เข้าไปในพื้นที่เนี่ยทางไปไฮทางไปหน้าของเขตพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์อาจจะบ่ทั้งเบิดเด้พี่น้องเอ้ยอาจจะ อ่าลองงบประมาณเนาะพี่น้องเนาะอาจจะมีบางส่วนที่เพิ่นพัฒนาสวยงามบาวดังที่บาวโบได้ถ่ายคลิปวิดีโอให้เบิ่งก่อนด้านหน้าของบาวโบเลี้ยวซ้ายไปสระบุรีพี่น้องเอ้ยเลี้ยวขวาไปเพชรบูรณ์เนาะพี่น้องเนาะ นี่ฮอแล้วเส้นทางหลวงแผ่นดิน หมายเลขสองหนึ่ง ตามป้ายบอกทางที่บ่าวโบได้เกริ่นเอาไว้ก่อนหน้าว่าสิพาพี่น้อง มาหอดมาถึง เป็นอย่างไรเลยทุกท่านเอ๋ยทุกท่านเอ๋ยนะฮะรับชมเพื่อความบันเทิงเด้อพี่น้องเอ๋ยนะฮะ โอ้ บาโบเองก็ถือว่าจะกลับรถด้านหน้าเพื่อจะมุ่งหน้าต่อไปทางเพชรบูรณ์เด้อพี่น้องเอ๋ยสำหรับคลิปนี้บาโบสิขออนุญาตลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้ท่านผู้ชมก่อนจากอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆของบาโบพี่น้องเอ๋ยสนับสนุนบาโบโดยการบ่กดข้ามโฆษณากะแล้วกันสำบายดีสวัสดีครับ